สวัสดีครับพี่คายโอ้มาไวคนแรกเลย กินข้าวยังพี่ หล่อมาก <laughs> เหมือนรถพี่ไข่เลย เหมือนไหม ก็นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับผม ก็นะครับอยู่กับคันนี้นะครับ Civic เอฟ บี คันนี้ ปี สิบสอง E Navy นะครับ สิบสอง E Navy นะครับ คันนี้ที่ไปเราที่เราไปเอามาจากจังหวัดโคราชนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาจะมีชุดแต่งรอบคันมานะครับ ก็ถอดออกเนาะนะครับ ไม่ถูกใจวัยรุ่นนะครับผมเป็นชุดแต่งโมดูโลนะครับ ก็รื้อออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่เก็บสีนะครับ ขอบคุณมากครับพี่ไข่นะครับ มาไล่เก็บสีพวกริ้วรอยชุดแต่งอะไรพวกนี้ให้ใหม่นะครับ ก็ดูทรงนะครับรอเลย นะครับผมก็อย่างเบื้องต้นนะครับที่โพสต์ไว้นะครับคันนี้ นะครับเจ็บเก็บงานรวมจัดทรงเนี่ยมีงบหก หกเกือบเกือบเจ็ดหมื่นได้นะคันนี้ที่ผมทำไปนะครับ หกเกือบเกือบเจ็ดหมื่นได้เลยนะครับแต่ นะครับรถออกไปจบแน่นอนนะครับจบแน่นอน นะครับผม ก็เดี๋ยวมาไล่กันนะครับเบื้องต้นนะครับที่ เราทำไปนะครับ คันนี้นะครับมีชุดแต่งรอบคันมานะครับก็ถอดออก เวลาถอดแล้วเนี่ยชุดแต่งตรงนี้มันจะ ค่อนข้างกัดสีอะไรพวกนี้นะครับสีมันจะเป็นริ้วรอยชุดแต่งอะไรพวกนี้ก็ผมจัดการเก็บสีพวก ที่เป็นรอยชุดแต่งให้แล้วนะครับแล้วก็นะครับคันนี้ เลนไฟหน้าจะค่อนข้างเหลืองนะครับอันนี้ผมจัดการ เปลี่ยนหน้าเลนให้ใหม่นะครับใส่กิ๊กเลยนะครับคู่หนึ่ง เปลี่ยนหน้าเลนตรงนี้ก็มีเกือบเกือบสามพันได้นะครับ อยากฟังเสียงครับพี่โอ้ยขอบคุณมากมากครับพี่ไข่ว่างๆแวะมาหาพี่ คิดถึงเช่นกัน นะครับ ก็นะครับคันนี้ก็เปลี่ยนหน้าเลนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเก็บสีกันชนหน้านะครับก็มีริ้วรอยมาจากตามการใช้งานนะครับก็ต้องเก็บสีนะครับ พวก ชายบันไดอะไรพวกนี้ครับก็เก็บสีหมดเลยเพราะว่าเป็นรอยสเกิร์ตนะครับ กันชนหลังรู้สึกกันชนหลังคันนี้เอาโอเคมีเก็บสีเหมือนกันที่ว่าเป็นรอยสเกิร์ตนะครับก็เก็บแทบรอบคันเลยนะครับ โอเค นะครับ ของแต่งคันนี้ที่ใส่ให้นะครับ ก็เป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ล้อสวยมากนะครับ ล้องานเดี่ยวพี่ใครเลยนะครับ ตัวนี้ สเปคนะครับ แปดครึ่งนะครับ แปดครึ่งขอบ สิบเจ็ด นะครับ เต็มเต็มซุ้มนะครับ ยางผมใส่เป็นยาง สองสองห้า นะนะครับ จัดทรงให้แบบไม่ติดซุ้มเลยนะครับ เอาไปใช้งานได้หล่อๆเลยนะครับ ดูซุ้ม เตี้ยกำลังดีนะ อันนี้ด้านหลังมันดูลงมานิดนึงเพราะว่า โช้คหลังผมยังไม่ได้ออกโช้คยังไม่ได้ออกนะครับ โช้คเก่านะครับ แต่ถ้าเอาโช้คออกก็จะพอดีกับด้านหน้าเลยนะครับ ดูทรงด้านข้าง นะครับ หล่อจัดนะครับผมก็เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่ โช้คสตัดปรับเกลียวใหม่นะครับ Silver Neo Max วัน นะครับ โช้คตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ล้อยางชุดนี้ก็ มี สามหมื่น กว่าบาทได้นะครับ ล้อยางชุดนี้ นะครับผม ท่อนะครับ ท่อเราใส่เป็นของนิโตให้เลยนะครับ ของนิโตให้เลย ท่อใบนี้ก็เกือบเกือบ ห้าพัน นะครับ ก็ใส่ให้ไปนะครับ ก็เน้นของดีทุกชิ้นนะครับ ของดีทุกชิ้นเลยนะครับ ยางยางคันนี้ใส่เป็นของโอตานินะครับ เพราะว่า อของคัมโฮที่ร้านหมดนะครับคัมโฮหมด แล้วก็เดตันหมด ก็เลยเป็นเลือกเป็นโอตานิให้นะครับ แต่ก็เป็นยางใหม่ปีใหม่นะครับผม ยางใหม่ปีใหม่ นะครับ ภายนอกคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าก็เป็นโมดูโลมาจากเจ้าของเก่าอยู่แล้วนะครับ กระจังตัวนี้ค่อนข้างหล่อนะนะครับ ก็ไม่ได้ถอดออกนะครับผม กระตุกไหมผมดูเหมือนกระตุกกระตุก นะครับ รอบคันก็ประมาณนี้ อันนี้เป็น E Navi นะครับ ตัวท็อปสุดของเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นปี สิบสอง ภายในจะเป็นสีครีมนะครับ ภายในเป็นสีครีม แล้วก็จะมีจอตรงกลางนะครับผม จอ Navigator นะครับ แผงประตูแผงประตูก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่ นะครับ ผมก็มีจากเจ้าของเก่าอยู่แล้วนะครับ มาจากเจ้าของเก่า นะครับผม เอ่อ เหมือนจะกระตุกหรือเปล่า อ่า ไม่ไม่รู้ว่าในไลน์กระตุกหรือเปล่าครับ ดูจากหน้าจอเหมือนมันกระตุก กระตุกหน่อย นะครับ ดูด้านหลังครับเบาะหลังก็โอเคเลยนะครับเบาะหลังสวยๆอันนี้รถ กระตุกครับ โอเค เดี๋ยวเอาไงเดียผมไลฟ์ใหม่อีกรอบไหมลองไลฟ์ใหม่ดูหรือว่าเครื่องมันร้อนก็ไม่รู้ ยังกระตุกอยู่ไหมครับ กระตุกไหมเอ่ย กระตุกแน่เลย ผมดูจากในไลฟ์แล้วมันกระตุก สวัสดีครับ ก็พอได้เนาะ ขอ ขอเป็นคลิปเดียวเลยละกันนะครับ ทน ทนนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวจะรีบไลฟ์เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวดูภายในนะครับ ก็ จัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทำความสะอาด อันนี้ก็จะเหลืองๆนิดนึงนะครับ พวกเบาะ เพราะว่าคันนี้ผู้หญิงใช้นะครับ เจ้าของเก่าเป็นครูนะครับ ผู้หญิงใช้จะเหลืองหน่อย เพราะว่าอ่าพวกเนี้ย มันจะมันเกิดมันเกิดมาจากครีมที่ทาผิวนะครับ ขัดไม่ออกจริงนะครับ ขัดไม่ออกจริง แต่เขาบอกไม่ปีไม่ขาดเลยนะครับ ก็จะมีติดเหลืองจากอ่าครีมกันแดดนะครับ ตรงนี้ นะครับผมภายในก็โอเคครับ อันนี้ก็ผมเปลี่ยนใหม่นะพวงมาลัย เพราะว่าของเก่าข้างบนมันจะลอกนิดเดียวครับลอกไม่เยอะแต่ว่าผมก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ อยากให้รถออกไปเนียนๆนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกนะที่ผมทำก็เดี๋ยวผมมาไล่เก็บดูที่เก็บงานให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูที่เก็บผมเก็บงานให้กัน นะครับผม ก็นะครับคันนี้นะครับก็น้ำมันเครื่องนะครับ เหมือนเดิมกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยไส้กรองอากาศนะครับ ลูกรอกตั้งสายพานอันนี้เป็นอาการประจำของ Civic เอฟ บี นะครับ ชอบเป็นนะครับ ตรงนี้ถ้าใครใช้อยู่ก็ คอยคอยดูไว้นะครับ ไมล์แสนกลางเนี่ยจะเริ่มเป็นกันแล้วนะครับ สายพานหน้าเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยพร้อมลูกรอกนะครับผม อ่าแข้งน้ำมันเครื่องคันนี้นะครับ แข้งล่างเนี่ย ตรงรูถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มันมันมีเกลียวรูดหน่อยผมเลยเปลี่ยนยกแข้งให้เลยนะครับ อ่าที่ที่เห็นว่าผมลงรูปอ่าถอดหรือแพร่ล่างนะครับ คือเปลี่ยนแข้งตัวนี้แหละนะครับ ต้องหลอด ถอดหรือยกแพนะครับ แล้วก็ซีลเพลาข้างนะครับ พอได้ถอดแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นว่ามันมีอะไรเริ่มมันมีอะไรเสื่อมนะครับ ก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ แท้หมดเลย นะครับผมซีลเกียร์นะครับ เปลี่ยนหมดเลยซีลเพลาข้างสองข้างนะครับซีลซีลเกียร์ นะครับผม เอาอันนี้อะไรเนี่ยจาระบีนะครับน้ำมันล้างเข็มขัดรัด ยางหุ้มเพลานะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ โอลิงน้ำมันเครื่องก็คือถ้าลืมมาแล้วเนี่ยถ้าเห็นอะไรก็จะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆ ยางกันฝุ่นแหลกนะครับ ตั้งศูนย์หน้านะครับน้ำมันเครื่องอ๋ออันนี้เพิ่มน้ำมันเครื่องนะครับกาว แล้วก็เบ้าโช้คหน้าอันนี้ก็เปลี่ยนให้ยกคู่เลยนะครับเบ็ดเสร็จคันนี้ที่เก็บงานให้พร้อมใช้เนี่ยก็หมื่นกลางได้นะครับ เกือบหมื่นหกนะครับผม ก็เนี่ยครับเก็บงานผมพยายามเก็บให้ดีที่สุดนะครับรถแต่ละคัน อยากให้แบบ เอาไปแบบพร้อมใช้กันยาวๆนะครับ พร้อมใช้กันยาวๆ ไม่ได้แบบ เก็บแค่ผ่านๆนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆได้เลย นะครับ ก็ทุกคันนะ ทุกคัน คอนเซปต์เดียวกันหมดนะครับ อยากให้ลูกค้าได้เอาไปใช้กันยาวๆนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ก็เก็บงานมีร่วม หกถึงเจ็ดหมื่น บาทได้นะครับ รวมของแต่งนะครับผม ราคารถที่ผมตั้งเนี่ยโอเค มันอาจจะสูงกว่าตลาดนิดนึงนะครับ แต่ลูกค้าได้รถไปจบแน่นอนนะครับผม เพราะว่าผมเก็บให้หมดแล้ว แล้วของทุกอย่างที่แต่งให้เนี่ยใส่ของดีนะครับ ลูกค้าไปจบแน่นอน ไม่ต้องไปแก้อะไรเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปแก้อะไรเพิ่มแล้ว นะครับผม โอเค ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับ ในเต็นท์ เอฟ บี ตอนนี้เหลืออยู่ สี่ คันนะนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันนะครับ ลองเข้ามาดูกัน ก็คอนเซปต์เดียวกันหมดนะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้ทุกคันนะครับ ทุกคันเลย โอเค ถ้าไงก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม ก็ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ